สภาพอากาศวันนี้และพรุ่งนี้ยังคงแปรปรวนอย่างต่อเนื่องค่ะ เนื่องจากความร้อนที่ปกคลุมทั่วพื้นที่ และอิทธิพลของลมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดมาจากแอร์ ประกอบกับมลพิษจากการนั่งวินไปเที่ยวกับหนุ่มในเมือง อีกทั้งยังมีกระแสน้ำอุ่นที่ไหลผ่านทั่วพื้นที่อย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้ตอนนี้สภาพผิวในหลายพื้นที่ขาดความชุ่มชื้นแตกระแหงและแก่ก่อนวัยค่ะ
ผิวแห้งไม่ไหว ใช้ Snake Brand HerbaCeutic Body Serum เซรั่มบำรุงผิวสูตรเข้มข้น ผสมสารสกัดพรีเมียม Exclusive เฉพาะจาก Snake Brand ที่ทุกคนวางใจ ด้วยเทคโนโลยีไฮยานาโนเจล ช่วยฟื้นฟูผิวเสียไดโล เสริมเกราะป้องกันผิวให้แข็งแรง ล็อกความชุ่มชื้น 24 ชั่วโมง ให้ผิวคุณดูกระจ่างใส มั่นใจตลอดทั้งวัน ผิวชุ่มชื้นฟื้นความฉ่ำจากพลังธรรมชาติ ด้วย Snake Brand HerbaCeutic Body Serum
ตอนนี้สภาพผิวกลับมาชุ่มชื้นแล้วค่ะ ว้าว!